ตอนที่ เก้า เรื่องก็จะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลย ซึ่งในตอนนี้ก็มีการลงสนามแบบครอบคลุม หรือว่าการส่งนักเรียนในโรงเรียนไปลง dungeon นั่นแหละ แล้วไม่นานเนี่ยเสียงเป่าประกาศว่าเริ่มการแข่งขันก็ดังขึ้น วิลและเพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยก็รีบพุ่งตัวไปด้านหน้าด้วยความรวดเร็ว วิกโนเลยทำการใช้เวทมนต์ boost ความเร็วกับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด จนรู้ตัวอีกทีพวกเขาก็มาอยู่ใน dungeon กันแล้ว และเข้ามาไม่ทันไรก็เจอกับ monster monster ตั๊กแตนตัวสีแดง ตัวใหญ่มากๆเลย พวกมันนั้นมีชื่อว่า Crimson Ant แต่รูปทรงมันเป็นตั๊กแตนแต่ชื่อ Ant <laughs> มึงเอาอะไรคิดเนี่ย เมื่อเห็นพวกมันมากันเยอะขนาดนี้ วิลก็เลยคิดว่า mage นั้นอ่อนแอต่อการสู้ระยะประชิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะลับตีนให้เอง แต่วิกโนก็ได้ห้ามเอาไว้ก่อน หยุดน่าวิล ถึงเวลาลีฮันน่าโชว์แล้ว และไม่นานหลังจากที่พูดจบ เลียน่าก็รีบพุ่งตัวไปใส่เหล่า monster ด้วยความเร็วสูง และรวบรวมพลังเวท ใส่คาถาอัศนีของเธอ จงร่ำร้องพลังแห่งอัศนี เวทมนต์โอเว่นซิก และเมื่อร่ายเวทมนต์เสร็จ ตัวเธอนั้นก็วาร์ปได้อย่างกับสายฟ้า จัดการกับเจ้าพวก monster ได้อย่างง่ายดายมากๆ วิกโนก็เลยอธิบายว่า ในบรรดา mage ทั้งหมดนั้น เลียน่านับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวทระยะประชิดที่หาตัวจับได้ยากเลยล่ะ เออ กู กูเห็นตูดใช่ไหม <laughs> กูเห็นตูด <laughs> จากนั้นก็ตัดมายังเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ในห้องเรียน ซึ่งตอนนี้อาจารย์เวิร์กเนอร์กำลังสอนวิวอยู่ วิว นายน่ะรู้หรือเปล่า ว่าเวทอะไรสำคัญที่สุดใน dungeon เวทจู่โจมเหรอ ไม่ใช่ หรือว่าจะเป็นเวทป้องกัน ก็ไม่ใช่อีกอะคำตอบมันก็คือเวท search เวททั่วไปสำหรับใช้ค้นหาศัตรูและสิ่งแปลกปลอมต่างๆ มันจำเป็นมากเลยนะสำหรับการลง dungeon search นั้นเป็นเวทที่อเนกประสงค์มาก แต่ก็ไม่ได้ถือว่าไร้เทียมทาน แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ในบรรดา monster ก็มีพวกที่หลุดออกจากเวท search ได้อยู่ หลังจากอธิบายจบก็ตัดมายังสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ปาร์ตี้ของวิวก็โดนพวกมดลุมโถม วิวเนี่ยก็เกือบพลาดท่าจนได้ แต่ดีที่จูเลียตมาช่วยได้ทัน แล้วจู่ๆวิกเนลก็ได้ร่ายคาถาขึ้นมาเซฟอสยูบี้ มันเป็นคาถาที่เรียกพายุหมุนออกมาทำลายเจ้าพวกมดตายห่ากันหมดเลย ซึ่งคาถานี้โคตรโกงมากเลยนะ เมื่อจัดการกับเจ้าพวกมดเสร็จ วิกโนก็ได้มา buff วิวต่อ เฮ้ย นายนี่นะ เป็นภาระกว่าที่คิดอีกนะ ทำหน้าที่โล่ไม่ได้ด้วยซ้ำ เลียนน่าเธอคิดอะไรอยู่นะที่ชวนนายมา นอกจากนี้จูเลียตก็มาเสริมด้วยเช่นกัน เฮ้ย คนที่ใช้ search ไม่ได้นะ่ะถ่วงแข้งถ่วงขาเปล่าๆ พร้อมทั้งใช้คาถาดูดซับแก่นเวทของเจ้าพวก monster มาด้วย แก่นเวทเนี่ยก็จะเอาไปแลกหน่วยกิตได้นะฮะ ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งได้เยอะ แต่วิวของเราเนี่ยใช้เวทไม่ได้ เลยไม่สามารถที่จะดูดซับแก่นเวทเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเขาเลยได้ใช้การเก็บเศษซากของมันแทน เพื่อที่จะเอาไปแลกหน่วยกิต เพื่อนร่วมปาร์ตี้ทุกคนเมื่อเห็นว่าวิวเก็บเศษซากของ monster มาด้วยเนี่ย ก็ต่างพากันรังเกียจวิว มีแต่คอเรตจังเท่านั้นแหละที่เข้าใจวิว และยิ่งเดินลึกๆเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับ monster หลายหลากหลายแบบหลายชนิดหลายพัน แต่วิวเนี่ยก็ไม่ทันได้ฆ่า เพราะว่าโดนเพื่อนร่วมปาร์ตี้แย่งไปจนหมด <laughs> ผมทำอะไรไม่ได้เลยอะแล้วแบบนี้หน่วยกิตจะได้เยอะไหมเนี่ย แล้วหลังจากนั้นในวันต่อมา พวกเขาเนี่ยก็เดินเข้ามากันลึกมากๆ ลีฮันน่าเนี่ยก็บอกว่าพวกเราควรพักกันก่อนไหม พวกเราเดินมาตั้งหนึ่งวันแล้วนะ วิกเนลก็เลยถามไปว่า ในที่แบบนี้นะนะ มันจะไม่อันตรายไปหน่อยเหรอ แต่ยังไงก็เดี๋ยวฉันจะสร้างปราการเพลิงให้แล้วกันนะ จากนั้นเขาก็ไปร่ายเวทนันโดเรีย ซึ่งเวทนี้ก็จะเป็นการสร้าง barrier แห่งไฟ หรือว่ากำแพงแห่งเพลิงอะไรที่มันพูดนั่นแหละเมื่อกี้อะไอ้เจ้า barrier นี้เนี่ยมันคือเวทชนิดลวงตา ถึงมันจะดูมีความร้อนสูงมาก แต่เมื่อเอามือจับเนี่ยก็จะไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะแสงสว่างจากไฟนั่น เอาไว้ขับไล่ monster ใน dungeon เฉยๆต่างหาก หลังจากนั้นเนี่ยลีฮันน่าก็จะบอกให้วิวแจกจ่ายอาหารได้แล้ว วิวเนี่ยก็แจกจ่ายให้ทุกคนเลยนะ ทั้งจูเลียต ทั้งชีออน แต่เมื่อจะเอาไปให้วิกโนเนี่ยเขาก็บอกว่าวางไว้ตรงนั้นแหละอย่าเข้ามาใกล้ฉัน เอลนั้นจะยอมให้สัมผัสเฉพาะผู้ที่ยอมรับเท่านั้น เพราะฉะนั้นฉันน่ะจะไม่โดนตัวนายแน่นอน และคนเดียวในปาร์ตี้นี้ที่ฉันยอมรับก็คือลีฮันน่าเท่านั้น วิวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะน้อยใจหน่อยๆ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะอธิบายให้คนดูได้รู้ว่า เอล ถึงแม้จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่อพยพมาเหมือนคนแคระแต่ก็เป็นเผ่าพันธุ์เวทมนต์ที่ได้รับการเคารพนับถือที่สุด แต่ว่าส่วนมากมีพรสวรรค์ยิ่งกว่า mage ซะอีก หนึ่งในผู้ปกครองของมาเกียเวนเดนั้นไม่ใช่ใครอื่นใด เธอคนนั้นก็คือราชินีแห่งเอลฟ์ แล้วเวลาก็ล่วงเลยไปสักพักหนึ่ง ในตอนนี้ลีฮันน่าก็จะมาตกลงแผนกับพวกคนในปาร์ตี้ และแผนต่อไปหลังจากนี้ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือ นาเบรุสแห่งการลุกโชนหน่วยกิตที่ได้รับคือหนึ่งร้อยสิบถ้าเกิดฆ่ามันได้ และมันจะปรากฏตัวมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น และในทุกๆปีเนี่ยก็จะดูเหมือนว่าจะมีคนตายกับเจ้านี่หลายคนมากเลยนะฮะ เป็นบอสใหญ่ของการลง dungeon ครั้งนี้เลยแหละ เราจะจัดการกับเจ้าบอสนั่นก่อน ส่วน monster ที่เหลือค่อยว่ากัน งั้นถ้าเกิดไม่มีอะไรจะแย้ง จะมุ่งหน้าสู่ชั้นที่สิบด้วยเส้นทางที่ใกล้ที่สุดแล้วกัน แล้วหลังจากนั้นก็ตัดมายังบุคคลปริศนากันบ้าง หนุ่มผ้าคลุมดำเนี่ยก็ถามกับหนุ่มไร้หัวไปว่า เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ไปฆ่าพวกข้างบนมาเหรอ ซึ่งหนุ่มไร้หัวเนี่ยก็จะพูดไม่ได้ เลยต้องใช้การเขียนบนอากาศ ซึ่งเขาก็เขียนว่า ฉันน่ะไปเจอเรื่องยุ่งเข้า เพราะงั้นเลยพาพวกมันส่งลงนรกยังไงล่ะ พร้อมทั้งโยนหัวของบุคคลปริศนาสองหัว ทิ้งไป หลังจากนั้นก็ตัดกลับมายังปาร์ตี้ของวิว ซึ่งเมื่อพวกเขาเดินมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเจอกับซาก monster ที่นอนตายกันเกลื่อนเลย พวกเขาก็เลยคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆแน่ๆ และเมื่อวิวไปดูใกล้ๆเนี่ย ก็จะพบว่าซากพวกนี้น่ะไม่มีร่องรอยการใช้เวทมนต์แม้แต่อย่างใด แต่มันกลับโดนฉีกกระชากด้วยพลังเพียวๆ เลียนน่าก็เลยเป่าประกาศให้ทุกคนรู้ว่า ด้านหน้าของเราต่อไป คือห้องที่นาเบรุตปรากฏตัวออกมา แต่เมื่อเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเนี่ย วิวก็จะสังเกตได้ว่าทำไม dungeon มันเงียบผิดปกติชอบกลยังไงไม่รู้เนี่ย แล้วจู่ๆในทันใดนั้นเอง เลียนน่าก็จะส่องไฟไปเจอกับอะไรบางอย่าง ซึ่งเบื้องหน้าของเขา นั่นก็คือซากของนาเบรุส บอสใหญ่ประจำ dungeon ที่นอนตายอยู่อย่างน่าอนาถ เธอก็เลยบอกให้ทุกคนใช้เวท search เดี๋ยวนี้ เพราะว่าในตอนนี้น่ะ มันมีอะไรแปลกๆแน่นอน ซึ่งเมื่อได้ยินดังนั้นทุกคนก็จะเปิดเวท search ขึ้นมา แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะ search ไม่เจออะไรเลย แต่ก็อย่างที่อาจารย์เวิร์กเนอร์เคยสอนละฮะ ถึงเวท search มันจะอเนกประสงค์แค่ไหน แต่มันก็ยังมี monster ที่หลุดจากการ search ได้อยู่ เมื่อวิวเห็นท่าไม่ค่อยดี เขาเลยหลับตาลง ใช้ประสาทสัมผัสของเขาตรวจจับ monster ซึ่งในตอนนี้เขาก็จะเจอกับมันแล้ว มันนั้นอยู่บนหัวพวกเขามาตั้งนานแล้วด้วย แล้วจู่ๆในทันใดนั้นเอง ขณะที่ทุกคนไม่ได้ทันตั้งตัว มันก็ได้ยิงลำแสง beam มาใส่ปาร์ตี้ของพวกเขา แต่โชคดีที่วิวนั้นได้ใช้ดาบรับเอาไว้ทัน จึงทำให้คนอื่นๆเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย วิกโนเนี่ยก็ยังตกใจกับสถานการณ์ตรงหน้าอยู่ โดยที่ไม่ทันระวังตัวว่าเจ้า monster ตัวใหญ่นั้นได้โผล่มาข้างหลังเขาแล้ว เจ้า monster ตัวนั้นได้ใช้มือของมันปัดวิกโนจนกระเด็นไปติดกับเสาหินทำให้เขาเนี่ยกากเลือดออกมาด้วยความทุรนทุราย เมื่อเห็นว่าสถานการณ์มันแย่ขนาดนี้ mage ทุกคนในปาร์ตี้ก็จะรวมพลังกันโจมตีใส่มัน แต่มันนั้นก็ฉลาดมากๆ มันได้ทำลายพื้นที่พวกเขานั้นเหยียบอยู่ทำให้พวก mage เนี่ยเสียจังหวะ และตกลงไปยัง dungeon ชั้นที่ลึกกว่า การทำลายพื้นหินของเจ้า monster ก็จะทำให้ทุกคนในปาร์ตี้แยกออกจากกัน ซึ่งพระเอกวิวของเราเนี่ยก็ลงมาพร้อมกับวิกโนและดูเหมือนว่าวิกโนเองก็จะได้รับความเสียหายอย่างหนักที่แขน อะไรกัน นี่มันใต้พื้นชั้นสิบก็แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่นอกเหนือจากโรงเรียนกำหนดไว้แล้วนะสิ มาดูคนอื่นๆกันบ้าง ชิออนเนี่ยก็ลงมาพร้อมกับจูเลียต และพวกเขาเนี่ยก็สติแตกเป็นอย่างมาก เพราะว่านี่มันคือชั้นที่สิบเอ็ด ชั้นที่ในโรงเรียนไม่เคยสอน และไม่เคยให้ลงมาเลย ส่วนลีฮันน่าจังเนี่ยก็ลงมากับคอเรตจัง และดูเหมือนว่าลีฮันน่าจังก็จะได้รับความเสียหายที่หัวด้วยนะ เธอก็บอกว่านี่มันคือชั้นที่เลวร้ายที่สุด monster ชั้นก่อนๆหน้านี้น่ะเทียบไม่ติดเลย ต้องรีบไปสมทบกับคนอื่นๆก่อนที่ dungeon จะกินพวกเราเข้าไปแล้ว จากนั้นก็มาดูภูมิหลังอันเลวร้ายของวิกนอลกันบ้าง เขาก็โตมากับคำดูถูกและเหยียดหยาม อยู่ได้แค่ระดับเดียวกับ mage โรงเรียนอย่างนั้นเหรอ ใช้ภาพลวงตาของพวกเราได้ไม่คล่องด้วยเหรอ แกนะ่ะ หัดละอายใจที่เกิดมาบ้างสิฟะ เจ้าสิ่งที่ทำให้เผ่าพันธุ์เราขายขี้หน้า ของแบบนี้น่ะ ฉันไม่ต้องการหรอก แขนของคนไร้ความสามารถน่ะ พวกเราไม่ต้องการ หลังจากนั้นแขนของวิกเนลในวัยเด็กเนี่ยก็ถูกตัดออก แล้วจู่ๆในทันใดนั้น เขาก็ได้ตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย โดยที่มีวิวเนี่ยคอยปกป้องเขาจากสัตว์ร้ายอยู่ และเมื่อวิวจะเอามือเข้ามาแตะเพื่อช่วยเหลือเนี่ย เขาก็ได้ปัดมือทิ้งไป อย่ามาแตะฉันนะเฟ้ย ฉันน่ะคือเอลนะ อย่ามาแตะตัวฉันนะ ไอ้พวกไร้ความสามารถ แต่วิวเนี่ยก็ยังหัวดื้อไม่หยุด ถึงนายจะแค้นฉันจะเกลียดฉันแค่ไหน แต่ฉันก็ปล่อยนายไว้แบบนี้ไม่ได้ ฉันขอเถอะรักษาแขนนั่นให้นายนะแต่วิกโนแกก็จะไม่ยอมเหมือนกัน เชอะแค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นน่ะฉันก็ทำได้ ไปเอาอุปกรณ์มาสิเฟ้ย และเมื่ออุปกรณ์ทำแผลมาถึงเนี่ย วิกโนมันก็จะหัวดื้อมากๆ ไม่ยอมให้วิวช่วยเลย มันเนี่ยก็กัดผ้าพันแผลเองทำเองทำเองทุกอย่างเลยซับลงซับเลือดอะไรเนี่ย แต่วิวเนี่ยก็ได้คิดว่าถ้าเสบียงเราในตอนนี้น่ะ ชั้นที่ สิบเอ็ด คงจะอยู่ได้แค่วันเดียว พวกคอเรตจังก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาเลยไปบอกกับวิกเนลว่า ผมน่ะอยากจะไปโฟกัสกับการสมทบพวกคอเรตน่ะ เพราะงั้นเราคงต้องออกเคลื่อนไหวในเขาวงกตแล้ว แต่วิกเนลนี่ก็ได้แย้งขึ้นมา ยามวิกฤตใน dungeon แบบนี้น่ะ เราควรจะขอความช่วยเหลือนะ ควรจะรอแค่ความช่วยเหลือมา แต่วิวนี่ก็ได้แย้งกลับอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ลงมือทำอะไรเลย พวกเราจะตายแน่ๆ ผมคิดว่า dungeon น่ะ พร้อมจะเขมือบพวกเราเข้าไปทุกเมื่อเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตราบใดที่เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นยังอยู่ในชั้นที่สิบแล้วก็ ความช่วยเหลือคงมาถึงช้า หรืออาจจะไม่มีความช่วยเหลือลงมาเลยก็ได้นะ หลังจากนั้นก็จะตัดมายังแคมป์ชั้นที่ แปด ซึ่งตอนนี้กำลังโดนเจ้าพวกปีศาจบุกถล่ม จนแคมป์เนี่ยก็ไม่เหลือซากละฮะ อาจารย์เวิร์กเนอร์เนี่ยกำลังคุยกับอาจารย์เอลิซาว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับชั้นนั้นนะครับ อาจารย์เอลิซาอาจารย์เจเอลิซาก็เลยอธิบายไปว่า พวก monster นะสิ มันได้บุกมาทำลายแคมป์จนราบเลย หลังจากนั้นอาจารย์เวิร์กเนอร์ก็จะถามไปอีก แล้วพวกบูโน่ล่ะครับไปไหน อาจารย์เอลิซาก็เลยขอทำใจก่อนที่จะพูดออกไปว่า พวกเขาถูกฆ่าแล้ว ใครบางคนตัดหัวเขาทิ้ง ซึ่งในตอนนี้ก็จะเฉลยแล้ว ว่าหัวที่ไอ้หนุ่มไร้หัวถือนั้น มันก็คือหัวของอาจารย์แคมป์ชั้นที่ แปด นั่นเอง เมื่อได้ยินคำตอบแบบนั้นอาจารย์เวิร์กเนอร์ก็จะอึ้งไปตามๆกัน แล้วจู่ๆในทันใดนั้น อาจารย์เอ็ดเวิร์ดก็วิ่งมาด้วยหน้าตาที่ตื่นตูม เวิร์กเนอร์ การลงสนามแบบครอบคลุมในครั้งนี้น่ะ ถูกหยุดไว้แล้ว ด้วยเหตุประหลาด ตอนนี้นักเรียนกำลังอยู่ในอันตราย พวกเราจะต้องรีบออกไปช่วยพวกเขาแล้ว หลังจากนั้นก็ตัดกลับมายังวิวและวิกเนลซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ออกเดินทาง เพื่อที่จะไปสมทบกับพวกคอเรตจัง แต่วิกเนลเนี่ยก็ระแวงหลังสุดๆ จนเขาใช้เวท search แบบฟุ่มเฟือยมากๆ วิวเนี่ยก็เลยแนะนำว่าอย่าใช้เวท search บ่อยเลยนะ มันจะทำให้ตัวนายล้าเอาได้นะ วิวเนี่ยก็เลยแนะนำวิธีเจ๋งๆ เวท search น่ะควรใช้หลังจากที่พวกเราเดินผ่านจุดนั้นสอง ร้อยเก้า เดี๋ยวผมจะเป็นคนบอกเองถ้าครบสองร้อยเก้าแล้ว จังหวะนั้นน่ะค่อยใช้ search แล้วกัน จะได้ไม่ต้องเปลือง mana ด้วย แต่จู่ๆในทันใดนั้นเอง วิวเนี่ยก็ได้จับสัมผัสประหลาดได้ เขาเลยบอกให้เตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าในตอนนี้มี monster กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าเบื้องหน้าของพวกเขามีหมูร่างยักษ์สองตัวกำลังเดินออกมาจากเงามืด และด้านหลังของเขาก็มีอีกหนึ่งตัวด้วยเช่นกัน เส้นทางอื่นมีแต่จะเสี่ยงเปล่าๆ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องสู้แล้ว วิกโนเดี๋ยวข้างหน้าน่ะ ผมจัดการเอง ส่วนนายน่ะระวังหลังให้ผมแล้วกัน แล้วไม่นานเนี่ยไอหมูร่างยักษ์มันกำลังจะมาจู่โจมใส่วิกโน วิกโนก็เลยเป่ามันด้วยเวทลมของเขาทำให้เจ้าหมูตัวนั้นเนี่ยพลาดและล้มลง ส่วนทางด้านของวิวเนี่ยก็จัดการกับเจ้าพวกพี่หมูได้อย่างกับปอกกล้วยเข้าปากเลยแหละแต่ว่าฟันทีเดียวก็แขนหลุดขาหลุดหัวหลุดอะนะ โคตรเก่งเลย วิกโนเห็นอย่างนั้นก็เลยตกใจมากททำไมกัน ทำไมถึงเคลื่อนไหวได้ขนาดนั้นกัน ถึงจะตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้ แต่เขาก็ใจเย็นมาก เปลี่ยนความรู้ให้เป็นพลังสินะ พอแบบนี้ใช่ไหม เขาถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้น่ะ แต่ไม่ทันที่เขาจะได้คิดจบ เจ้าหมูที่เขาทำล้มก่อนหน้านี้ มันก็ได้ลุกขึ้นและเตรียมที่จะเข้ามาจู่โจมเขาในทันที แต่ระยะแค่นี้ เขาร่ายเวทสวนกลับไม่ทันแน่นอน ไม่ได้การละ ต้องพรางตัวเท่านั้น ต้องตั้งหลักใหม่ เขาเลยได้ใช้เวทนันโดเรียอีกครั้ง เพื่อที่จะสร้างกำแพงแห่งเพลิงมาบดบังทัศนวิสัย วิวก็เลยตะโกนไป ว่าทำแบบนั้นน่ะไม่ได้นะ monster ตัวนั้นน่ะ มันตาบอด และก็เป็นอย่างที่วิวบอกจริงๆ มันนั้นได้ทะลุกำแพงแห่งเพลิง เข้ามาหาวิกโนอย่างง่ายดาย และมันกำลังจะเขมือบวิกโนเข้าไป วิกโนเนี่ยก็ตะโกนร้องออกมาด้วยความสิ้นหวัง แต่เขายังโชคดีอยู่ ที่วิวนั้นได้เข้ามาช่วยไว้ทัน วิวเนี่ยฟันทีเดียวไอ้หมูนี่ขาดสองท่อนกันเลยทีเดียว โคตรโหด หลังจากฆ่าพวกมันได้ วิวก็เลยมาอธิบายให้วิกโนได้รู้ เจ้าเกลเกเซอร์น่ะมันไม่มีตา มันตาบอด แต่มันใช้การดมกลิ่นเพื่อรับประสาทสัมผัส เพราะฉะนั้นภาพลวงตาน่ะใช้ไม่ได้ผลกับมันหรอก เมื่อได้ยินแบบนั้นวิกโนก็เลยหัวเราะออกมา <laughs> น่าสมเพชจริงๆเลยนะตัวผม ผมโคตรจะหลอยถ้อยเลย
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.